ในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยดูการศึกษาเลย เพื่อไทยไม่ได้ดูการศึกษาเลยนะคะ เพิ่งมาดู 2 เดือนที่พี่เข้าไป ไอเดียที่พี่ทำไว้กับหลายสิ่งที่พี่ทำไว้ ถ้าจะถามว่าหนึ่งอย่างที่เสียดายอะไร พี่เสียดายหน่วยงานที่พี่ดูแล พี่ว่ากรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกลหรือแม้หน่วยงานในสังกัดของพี่ ทั้งการประเมินผล การสอบวัดผล หรือก็มหิดลนุสรณ์เนี่ยพี่วางแนวนโยบายหลายเรื่อง และพี่คิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นประโยชน์ ต้องบอกเลยว่า 2 เดือนเนี่ยมีหลายคนอาจจะมีคำถามว่า 2 เดือนจะทำอะไรได้ว่า 2 เดือนที่พี่ไปอยู่เนี่ยพี่พยายามมองหาว่าสิ่งที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเราจะเข้าไปแก้ไขยังไง เพื่อสร้างสิ่งใหม่ ๆ ให้กับหน่วยงานแล้วก็องค์กร ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลย อย่างสกลอย่างเงี้ยค่ะกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าชื่อเดิมเขาก็คือกศนสกลก็จะมีหน้าที่ทำหลักสูตรต่างๆ ที่จะส่งเสริมเรื่องอาชีพให้กับประชาชน โดยใช้ความโดดเด่นของพื้นที่ของแต่ละพื้นที่แต่ละตำบล ทุกอย่างของ Product ก็มีมากมายที่จะสอนให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถมาเรียนอบรมกับสกลแล้วก็ไปมีอาชีพเสริม ทางหน่วยงานข้าราชการก็บอกเราก็มีอีกหลายหลักสูตรเลยค่ะ ที่อยากจะได้มาตรฐานวิชาชีพ พี่บอกว่าคิดว่าน่าจะมีเท่าไหร่ไปเอาแบบหัวกะทิมาเค้นกันเลย ก็ปรากฏว่าเรามีน่าจะมีอยู่สักประมาณ 14 หลักสูตร และในช่วงที่พี่ดำรงตำแหน่ง พี่ผลักดันจนหลักสูตรของสกลได้มาตรฐานวิชาชีพ 14 หลักสูตรทั้งหมด อย่างมหิดลนุสรณ์คุณรู้อยู่แล้วมหิดลนุสรณ์เนี่ยเป็นหน่วยงานที่กะทิล้วนๆเขามีการแลกเปลี่ยนความรู้คุณครูสายวิทยาศาสตร์เนี่ยปกติเราจะมีการ training ครูจากจุฬาภรณ์พี่บอกว่าอย่าไปกังวลว่าโรงเรียนต่างจังหวัดถึงเข้ามาดูเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่ดีเท่ามหิดลนุสรณ์ก็ไปต่อไม่ได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น การที่คุณให้โรงเรียนจากต่างจังหวัดเข้ามาดูวิธีการเรียนการสอน เหมือนคุณปล่อยให้คนที่เข้าไปเดินดูในบ้านร้อยล้าน เลียนแบบสิ่งที่พอเป็นไปได้ให้มาอยู่ในบ้านของพี่เอง นั่นคือการที่มหิดลนุสรณ์ต้องเปิดตัวเอง ให้คุณครูสายวิทย์จากทั่วประเทศเข้าไปเห็น นี่ยังไม่พูดถึงห้องสมุดนะ ที่วางแนวไว้แล้วหนึ่งก็จะต้องมีเว็บไซต์กลางที่หน้าตาเหมือนกันสองระบบอีบุ๊กไม่มี แต่พี่อยากได้อีบุ๊กซึ่งเป็นหนังสือที่สดใหม่ เป็น bestseller เข้ามาอยู่ในออนไลน์เพื่อให้เด็กสกลเองเอาไปใช้ในการเรียน และเปลี่ยนหน้าตาของห้องสมุดประจำจังหวัดทุกที่ พวกนี้พี่อยากยกระดับเป็นห้องสมุดที่เป็น co-working space พี่ทำโครงการความร่วมมือระหว่างอาชีวะกับกลุ่มอุตสาหกรรมที่มาลงทุนในประเทศคือ BOI เราจับเข้าไป plug in ตั้งแต่ต้นเลย พี่ก็เลยทำโครงการ Walk Up ร่วมกับ 6 อุตสาหกรรมเป้าหมายคือ PCB แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นฐานที่แน่นที่สุดเลย พี่บอกงั้นอาชีวะไปเซ็น MOU กับ 6 บริษัทนี้เลย และให้ 6 บริษัทเนี่ยเข้ามาสอนในปีสุดท้าย จบไปปุ๊บได้งานทันที แล้วพี่เซ็น MOU วันนั้นเกิดการจ้างงานทันที 1,800 คน และถ้าพี่กลับมาเป็น และเพื่อไทยกลับมาดูแลการศึกษา เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแน่เพราะพี่ทำมาแล้ว